สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะคะ part ของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตัวแรกนะคะเป็นตัวของ SINGER ประเทศไทยนะคะ หรือหลักทรัพย์ SINGER นะคะ ก็ในส่วนของตัวรายได้ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ระดับ สามพันสามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีกำไรอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะคะ ปรับลงค่อนข้างมากนะคะ ในส่วนของกำไรถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากว่าตัว gross profit margin เนี่ย ในส่วนของกลุ่มครัวเรือนนะคะ ปรับลดลงถึง สามร้อย บิปนะคะ อยู่ที่ระดับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้เขามีการปรับในส่วนของตัวราคาทีวีรุ่นเก่าลงนะคะ แล้วก็มีการตั้งสำรองสินค้าใหม่ที่ขายได้ช้าเข้ามานะคะ สำหรับปี ห้าเก้า เองนะคะ ก็เน้นกลยุทธ์เป็น multi brand นะคะ ก็คือในส่วนของตัวรายได้เองเนี่ย ผู้บริหารก็ตั้งเป้านะคะ จะเติบโตระดับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ส่วนปัจจัยหนุนมาจากในส่วนของตัวสินค้าใหม่นะคะ ในกลุ่มพาณิชย์นะคะ อย่างเช่นในส่วนของตู้แช่แล้วก็ตู้หยอดเหรียญนะคะ แล้วก็มีสินค้าแบรนด์ใหม่ๆนะคะ เข้ามาก็คือในส่วนของตัว Samsung Sharp แอล จี Master Cool Power Cool Lucky Star Lion แล้วก็ True Move นะคะ คาดในส่วนของตัว Net Margin นะคะ ผู้บริหารก็วางไว้ที่ระดับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระดับ เอ็น พี แอล น่าจะยังทรงตัวนะคะ อยู่ที่ระดับ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ งบลงทุนโดยรวมนะคะ สำหรับปี ห้าเก้า วางไว้ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายในการตลาดนะคะ ส่วนที่เหลือจะเป็นการขยายในส่วนของร้าน เอส จี Power อีก สิบห้า สาขานะคะ สำหรับประมาณการเองนะคะ ทางฝ่ายมีการปรับลงนะคะ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทสำหรับกำไรในปี ห้าเก้า นะคะ แม้ว่าในมองในส่วนของตัวสัดส่วนลูกค้าเกษตรกรของตัว SINGER เองนะคะ ก็แม้ว่ามีสัดส่วนที่ลดลงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ระดับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าดูแล้วก็ยังเป็นฐานลูกค้าที่มีรายได้น้อยนะคะ แล้วก็ถือเป็นสัดส่วนหลักของ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่สำหรับตัว SINGER นะคะ ก็มองว่าในส่วนของตัวภาวะเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบจาก เอิ่ม กระทบต่อลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแม้ว่าจะมีการทำตัว multi brand เองเนี่ย ก็มองว่าตัว sector นี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำ margin ได้ค่อนข้างต่ำกว่า sector อื่นนะคะ น่าจะกดดันในส่วนของตัว margin นะคะ โดยรวมนะคะ ทางฝ่ายคาดในส่วนของตัวกำไรนะคะ เพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ ตรงนี้ based on สมมติฐานรายได้ขยายตัวนะคะ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของตัว Net Margin ก็วางไว้อยู่ที่ระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ทางฝ่ายก็แนะนำขายนะคะ ในส่วนของตัว SINGER ราคาพื้นฐานอยู่ที่ แปดจุดสองสอง บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวหลักทรัพย์นะคะ ก็ TISCO Financial Group นะคะ หรือหลักทรัพย์ TISCO นะคะ ตัว TISCO เองเนี่ยมีการรายงานแบบแสดงสินทรัพย์ แล้วก็หนี้สินเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ถ้าดูในส่วนของตัว สินเชื่อเองนะคะ ยังหดตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ month on month นะคะ ทำให้ year to date แล้วเนี่ยในปีห้า ก็ยังหดตัวลงนะคะ อยู่ถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็หลักๆมาจากในส่วนของการชำระคืนสินเชื่อเช่าซื้อที่มากกว่าการปล่อยสินเชื่อใหม่นะคะ จากในส่วนของตัวยอดขายรถยนต์ที่ยังไม่กระเตื้องขึ้นนะคะ ทำให้สินเชื่อในปี ห้าเก้า ของตัว TISCO เองเนี่ยยังเติบโตไม่มากนักนะคะ โดยทางฝ่ายคาดว่า ในส่วนของตัวสินเชื่อ TISCO ในปีนี้เนี่ยน่าจะโตอยู่แค่ระดับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สำหรับตัวกำไรที่หนุนในปีนี้หลักๆนะคะสำหรับตัว TISCO เองเนี่ยก็น่าจะมาจากในส่วนของระดับการตั้งสำรองที่ลดลงนะคะ เนื่องจากว่าปีก่อนหน้าคือปี ห้าแปด เนี่ย TISCO มีการตั้งสำรองจำนวนมากนะคะจากในส่วนของตัวดีลของ เอส เอส ไอ นะคะ ซึ่งทำให้สำรองของตัว TISCO เนี่ยสูงขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับในส่วนของตัวสินเชื่อรวมนะคะ ปีนี้เนี่ยถ้าไม่มีตัว ใหญ่อย่างตัว เอส เอส ไอ อย่างปีที่ผ่านมาก็คาดว่าในส่วนของสำรองเนี่ยน่าจะลดลงเหลือแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สำหรับตัว TISCO เองนะคะ ทางฝ่ายแนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็น VGI Global Media นะคะ หรือหลักทรัพย์ VGI นะคะ ได้มีการแจ้งเข้าซื้อหุ้น มาโคเข้ามานะคะ ก็จากผู้ถือหุ้นใหญ่ สาม รายนะคะ ก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณ สิบสองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในราคา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหุ้นนะคะ หรือใช้เงินทั้งหมดนะคะ ระดับ สี่ร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ ล้านบาทนะคะ คาดว่าจะ ซื้อขายเสร็จนะคะ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ในส่วนของตัว VGI เนี่ยเข้าไปถือสัดส่วนใน Makro เองเพิ่มขึ้นนะคะ จาก ยี่สิบสี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือว่าระดับนี้เนี่ยเกิน trigger point นะคะ ในการซึ่งก็จะทำให้ในส่วนของตัว VGI ต้องทำ tender offer ด้วยนะคะ ในราคาเดียวกันที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะคะ ก็มองว่าในส่วนของการทำ tender offer เนี่ย น่าจะอยู่ช่วงวันที่ สาม มิถุนายนถึง แปด กรกฎาคมนะคะ หากมีถ้ารวมโดยรวมนะคะ ถ้าเกิดหักในส่วนของตัวผู้ถือหุ้นเดิมที่ไม่ยอมขายออกมานะคะ แล้วก็ แล้วก็ส่วนที่เหลือของผู้ต่อตั้งนะคะ ก็มองว่าตัว VGI Maximum นะคะ ถ้าจะเข้าถือตัว Marco เนี่ย น่าจะได้ถึง หกสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งจะใช้เงินทั้งหมด ประมาณ สองพันยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ซึ่งแหล่งเงินทุนหลักๆเนี่ยก็จะมาจากการกู้ยืมเงินนะคะ แต่มองว่าในส่วนของตัว Marco ว หนึ่ง เนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับการใช้สิทธิ์นะคะ เนื่องจากตัว exercise price เนี่ยอยู่ถึง สอง บาทนะคะ ถือว่าค่อนข้างสูงเทียบกับตัวระดับการทำราคาที่ทำ tender offer นะคะ สำหรับการเข้าซื้อตัว Marco เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่จะจะทำให้ตัว VGI เป็น Nationwide Integrated Media Platform นะคะ ภายใน สอง ปี เนื่องจากตัว Marco เองเนี่ยมีสื่อโฆษณาต่างๆนะคะ รวมกัน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ป้ายนะคะ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ ตรงนี้ตัว VGI เองก็จะใช้ตัว Marco เป็นตัวนำในส่วนของการรุกขยาย เครือข่ายให้ครอบคลุมทั้งในต่างจังหวัดมากขึ้นนะคะ โดย VGI ก็จะผลักดันในส่วนของตัวรายได้ Marco ให้เพิ่มขึ้นเป็น เท่าตัวนะคะ ภายใน ห้า ปีนะคะ จากปัจจุบันอยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็น่าจะเห็นการ ทำความร่วมมือเกี่ยวกับ บริษัทในกลุ่มของ บี ที เอส ด้วยนะคะ อย่างเช่นการให้บริการบัตร Rapid แล้วก็รวมถึงการให้บริการทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ต่างๆนะคะ สำหรับกำไร ในปี ห้าเก้า นะคะ ทางฝ่ายยังคงไว้เท่าเดิมนะคะ ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะคะ แต่ว่ามีการปรับประมาณการในส่วนของ ตัวกำไรของปี หกสิบ ขึ้นนะคะ โดยมองในส่วนของตัวรายได้และบริการเนี้ยเพิ่มขึ้น เป็น สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะคะ แล้วก็กำไรขยับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาทนะคะ จากเดิมที่ทำไว้แค่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะคะ ก็มองแล้วในส่วนของตัว ถ้าดูเนี่ยระดับ ตรงนี้เนี่ยเป็นระดับการทำสมมติฐานเบื้องต้นนะคะ ที่จะซื้อตัว Marco ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีการปรับประเมินในส่วนของตัวราคาพื้นฐานนะคะ อิง พี อี นะคะ ยี่สิบห้า เท่านะคะ เนื่องจากเป็นการรวมงบ ของตัว Marco นะคะ ราคาพื้นฐานของปี หกสิบ เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสองหก บาทนะคะ แต่ว่าระดับราคาเทรดดิ้งในปัจจุบันนี้ราคามันเอ่อไม่ค่อยมีupside แล้วนะคะ ในส่วนของตัวราคา VGI นะคะ ทางฝ่ายก็แนะนำขายนะคะ ในส่วนของตัว VGI ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบหก ตังค์ค่ะ ก็ขอปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานประจำวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ